สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้คุณครูวารินจะสอนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องการอ่านออกเสียงพยัญชนะไทย เด็กๆทราบแล้วนะคะว่าพยัญชนะไทยเรามีทั้งหมดกี่ตัว ค่ะ พยัญชนะไทยเรามีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัว เรามาฝึกอ่านออกเสียงกันเลยนะคะ โดยเริ่มจากกอไก่อ่านว่ากอ ขอไข่อ่านว่าขอ ขอขวดอ่านว่าขอ คอควายอ่านว่าคอ คอคนอ่านว่าคอ คอละคังอ่านว่าคอ งองูอ่านว่างอ จอจานอ่านว่าจอ ฉอชิงอ่านว่าฉอ ชอช้างอ่านว่าชอ ซอโซ่อ่านว่าซอ ชอเชออ่านว่าชอ ยอหญิงอ่านว่ายอ ดอชฎาอ่านว่าดอ ตอประตักอ่านว่าตอ ถอฐานอ่านว่าถอ ทอมนโทอ่านว่าทอ ทอผู้เฒ่าอ่านว่าทอ นอเนนอ่านว่านอ ดอเด็กอ่านว่าดอ ตอเต่าอ่านว่าตอ ถอถุงอ่านว่าถอ ทอทหารอ่านว่าทอ ทอธงอ่านว่าทอ นอหนูอ่านว่านอ บอใบไม้อ่านว่าบอ ปอปลาอ่านว่าปอ หอผึ้งอ่านว่าผอ ฝอฝาอ่านว่าฝอ พอพานอ่านว่าพอ ฟอฟันอ่านว่าฟอ พอสำเภาอ่านว่าพอ มอม้าอ่านว่ามอ ยอยักษ์อ่านว่ายอ รอเรืออ่านว่ารอ ลอลิงอ่านว่ารอ วอแหวนอ่านว่าวอ สอศาลาอ่านว่าสอ สอฤาษีอ่านว่าสอ สอเสืออ่านว่าสอ หอหีบอ่านว่าหอ ลอจุฬาอ่านว่าลอ ออ่างอ่านว่าอ ฮอนกฮูกอ่านว่าฮอ เราได้ฝึกอ่านพยัญชนะไทยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยากไหมคะเด็กๆ คุณครูฝากให้เด็กๆไปฝึกอ่านทบทวนที่บ้านกันนะคะ จะได้จำแม่นขึ้น วันนี้ครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เกิดหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ